สิบ ตลาดคริสต์มาสที่น่าเดินที่สุดในยุโรปจะมีที่ไหนบ้าง เตรียมตัวกันเลยค่ะใกล้คริสต์มาสละที่แรกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งเราคิดว่าเป็นสตราสบูร์กที่ฝรั่งเศส คือเป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งด้วย เขาก็เริ่มตั้งแต่ปี พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรียกว่าเป็นเมืองหลวงของตลาดคริสต์มาสเลยค่ะที่นี่ทั้งบรรยากาศทั้งร้านขายของคือเลิศมาก ใครที่อยากเห็นตลาดคริสต์มาสแบบสมบูรณ์แบบไปที่นี่ค่ะ อีกที่หนึ่งคือนูเรมเบิร์กนะคะ ก็เป็นตลาดคริสต์มาสที่เยอรมันที่ปีหนึ่งเขาบอกว่าต้องมีคนมาเที่ยวที่ตลาดนี้ประมาณ สอง ล้านคนต่อปี ก็เป็นตลาดเก่าแก่นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด คือใครอยากเห็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมคลาสสิกอะไรเงี้ยก็ต้องไปที่นูเรมเบิร์กค่ะ อีกที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันนะคะ ที่เวียนนาออสเตรียค่ะ ก็ คนที่ชอบตลาดคริสต์มาสเนี่ยเขามักจะปักหมุดที่เวียนนาไว้ เพราะว่ามันน่าเดินอ่ะ มันรื่นเริงบันเทิงใจคือเมืองสวยอยู่แล้วนึกออกประดับฟงประดับไฟคือแบบเลิศเลยบูดาเปสต์ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ตลาดคริสต์มาสได้รับความนิยม ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดกันที่หน้าโบสถ์เซนต์สตีเฟนนะคะ คิดดูสิบูดาเปสต์ก็แบบเป็นเมืองเจ้าเสน่ห์อยู่แล้วอะยิ่งพอแบบตลาดคริสต์มาสคือแบบอ้อยน่าเดิน ใครอยากแบบสัมผัสตลาดคริสต์มาสแบบเทพนิยายไปที่ปรากเลยค่ะ ที่นี่เขาจัดตรงจัตุรัสเมืองเก่า ก็จะมีร้านรวงมาเต็มไปหมดเลย แต่พอมันมีแบบเมืองเก่ามีโบสถ์มีตลาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบโรแมนติกมาก คือใครที่อยากได้กลิ่นอายความโรแมนติกในตลาดคริสต์มาสให้ไปที่ปรากค่ะ สมมุติว่าใครอยากจะได้บรรยากาศตลาดคริสต์มาสแบบสงบสงบแต่ก็มีเสน่ห์อยู่ในตัวก็ให้ไปที่เมืองทาลลินค่ะ เอสโตเนีย จัดตรงจัตุรัสเทศบาลเมืองเก่า ก็ถือว่าเป็นอีกตลาดนัดหนึ่งนะที่แบบว่าน่าเดินลูเซิร์นสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่คนชอบตลาดคริสต์มาสเนี่ยไปแล้วก็จะชอบกันทุกคน เพราะว่าสวิสสวยอยู่แล้วหนึ่งสองลูเซิร์นเองก็เป็นเมืองที่สวยน่าเดิน คือทั้งวิวธรรมชาติทั้งตลาดคริสต์มาสคือมันผสมลงตัวกันอยู่ที่ลูเซิร์นเลยค่ะ อีกที่หนึ่งถ้าคนอยากได้บรรยากาศตลาดคริสต์มาสแบบดั้งเดิมในเยอรมันที่เดรสเดนเลยค่ะ นอกจากนูเรมเบิร์กเนาะที่เก่าแก่แล้วที่เดรสเดนก็เก่าแก่ไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็บรรยากาศคลาสสิกด้วย ถัดมาเป็นกระดังส์ค่ะที่โปแลนด์กระดังส์เนี่ยเป็นเมืองที่สวยอยู่แล้ว เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกระดังส์มากไปทีไรทุกครั้งก็จะแบบรู้สึกชอบหลงรักเมืองนี้ อาคารบ้านเรือนสวย ข้อสำคัญปี สองพันยี่สิบห้า มีการโหวตตลาดคริสต์มาสที่ดีที่สุดนะคะ ซึ่งกระดังส์ได้รับรางวัลนี้ เป็นการโหวตออนไลน์ก่อนที่จะถึงเทศกาลจริง ก็โหวตออกมาว่าแบบเออคนอยากไปที่ไหนที่ไหนสวยน่าเดิน กระดังส์ได้รับรางวัลนี้ เพราะฉะนั้นไปโปแลนด์กันทุกคนอ่ะแล้วคนถามไปอิตาลีไม่มีเหรอตลาดคริสต์มาส จริงๆก็มีกับทุกที่เนาะในยุโรป แต่อันนี้คัดเฉพาะเมืองที่น่าเดิน อย่างเช่นที่อิตาลีเนี่ยก็จะมีโบซาโน ก็น่าจะเป็นตลาดคริสต์มาสที่มีชื่อเสียงที่สุดในอิตาลีค่ะ คิดดูนะวิวโดโลไมท์สวยอยู่แล้ว คือทั้งวิวทั้งตลาดคริสต์มาสอะไรเงี้ย คือมัน work มากเลยที่โบซาโน อันนี้ก็เป็น สิบ ตลาดนะคะที่คัดมาสำหรับใครที่อยากจะไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสในยุโรปก็คัดมาให้ตลาดคริสต์มาสที่น่าเดินค่ะ